สวัสดีนะครับ FC เราก็เตรียมตัวไปงานขาวดำเนาะ นะฮะ อากาศร้อนมากเลยวันนี้ FC ทุกท่านนะ โอ้ อากาศร้อนอบอ้าวนะ FC ว่าเอาพัดลมเล็กไปด้วยดีกว่า เผื่อมันต้องได้พักได้พัดซะหน่อย เพราะพัดลมเล็กเนี่ยมันชาร์จไฟนะ FC เราเอารถกระบะไปนะรอบนี้ เพราะว่าจะต้องเอารถกระบะไปเติมน้ำมัน FC น้ำมันมันหมดนะ รถกระบะน้ำมันหมด พรุ่งนี้จะต้องขนของยกใหญ่นะ FC เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเผาพี่น้อง เป็นวันเผา เราก็เลยต้องเอารถคันนี้ไปเติมน้ำมัน เพราะว่ามันต้องได้ใช้ขนของนะ โอ้ ร้อนมากเลย เดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย แดดร้อนสุดๆ น้ำมันก็ไม่มีนะพี่น้องคันนี้ โอ้ เดี๋ยวดูท่านผู้ชม น้ำมันหมดทุกคันเลยผมขี่ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยวันนี้ ร้อนอบอ้าวนะครับ ก็เลยต้องเอาพัดลมไปด้วยนะพี่น้องเอ้ย เดินทางพี่น้อง ไปงานขาวดำเหมือนเดิม ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแต่งานขาวดำนะครับ รู้สึกว่าขาวดำเยอะเลยช่วงนี้นะ หลายงานเนาะนะครับ เห็นญาติของพี่เอกก็เสียนะครับ ญาติปู่ของน้องไอซ์ก็เสียนะ FC โอ้ แสดงความเสียใจด้วยนะ หลายงาน หลายงาน พี่น้องเอ้ย โอ้ นั่งในแอร์แล้วมันอยากจะหลับนะท่านผู้ชม อากาศมันเย็นนะ มันอยากหลับพี่น้องเอ้ย โอ้ แห้งแล้งมากเลย ฝนตกก็ไม่ตกพี่น้องเอ้ย ดูดิ แห้งแล้งไปหมด ต้นมงต้นไม้เริ่มเหี่ยวแล้ว เริ่มจะตายกันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ต้นข้าวเนาะ ที่เขาเจ้าหว่านข้าวก็เริ่มสิบ่เหลือชีวิตแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เขาทำอะไรเนาะนี่ โอ้
ขุดกุดจี่
ขุดกุดจี่นี่ โอ้
ขุดกุดจี่บ่
ขุดกุดจี่พี่น้องเอ้ย
เฮีย เปิงเฮียนซบ
นี่ไปขุดกุดจี่ เพิ่นไปขุดกุจีพี่น้อง โอ้ คู่แข่งเยอะอยู่ในขุดกุจีนี่
มันหลายเลย กองเป็นกอง
ขุดกุจีไปคั่วกินพี่น้องเอ้ยแซ่บ นี่ ตรงนี้เขาก็ปลูกมันนะนี่ นี่ด้านหน้านี่เขาปลูกมัน ดูมันจะได้น้ำหรือเปล่านี่ เห็นไม่มีฝนเลย โอ้ แดดก็ร้อนนะ แต่อันดับแรกต้องไปเติมน้ำมันก่อน FC น้ำมันไม่มีเลย ไม่รู้ว่าเอกกี้ซียูอยู่บ้านหรือเปล่า เดี๋ยวแวะไปเล่นด้วยสักหน่อยนะครับ เห็นพี่บ่าวพี่เอกช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปเลย ผมก็ชวนอยู่ใน FC ชวนไปทำคอนเทนต์ชวนไปอะไรอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยว่างกันช่วงนี้นะฮะ แดดมันร้อนด้วยแหละ ไม่ค่อยอยากจะไปไหนกันนะ FC แดดมันร้อนเข้าใจอยู่ แดดร้อนแบบนี้ โอ้ บ่อยากออกจากเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย ดูมันทำอะไรอยู่กลางทุ่งนาละแดดร้อนนะ
ด้านหน้านี่ โอ้
โอ้ แดดร้อนพี่น้อง แดดแรงมากเลย โอเคครับท่าน เดี๋ยวบุกไปหาเอกกี้ซียูนะครับ ก่อนที่จะไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปงานขาวดำต่อ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ